เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Souls กันอีกแล้วนะครับผมหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการสุ่มกิจกรรมฟรีหกดาวไปนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มแบบเสียเพชรจัดหนักจัดเต็มของจริงไม่ติงหนังนะครับผม <laughs> นี่ครับโอ้โหดูนะหลายๆคนคงสงสัยนะว่าพี่เอาไอ้ตัวดาวเงินมาวางข้างๆไว้ทำไมสองตัวนะครับก็ผมเพิ่งปั๊มเพชรเสร็จนะครับผมส่วนวิธีปั๊มเพชรเนี่ยผมได้สอนไปแล้วนะครับใครอยากรู้วิธีหาเพชรเนี่ยให้ได้ทีละ สามสี่ พันเพชรนะครับผมหรือถึง ห้าพัน เพชรก็ได้นะครับให้ย้อนหลังไปดูในคลิปที่ผมลงเอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมขนาดผมสุ่มไปเป็นร้อยๆทีเป็นสิบ สิบครั้งเนี่ยก็ยังมีเพชรมาใหม่อีก สองพัน เพชรนะครับเพื่อที่จะสุ่มกาชาในวันนี้นะต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เติมสักบาทเดียวนะครับผมและก็ไม่มี Sponsor ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับผมนี่ปึ๊บอ่าอันนี้ครับผม step ที่หกเนี่ยจะการันตีห้าดาวไฮไลท์หนึ่งตัวนะครับเป็นเป็นกาชาที่ฉลองครบรอบห้าปีนะครับผมนี่เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปดูให้เลยครับปึ๊บนี่ครับผมระยะเวลาเนี่ยถึงแค่วันที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมครบรอบฉลองนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บปึ๊บ ตัวละครห้าดาวที่ปรากฏในกาชาครับมีเบลคูยานะครับผมโอ้โหอย่างเท่นะบอกให้ร่างนี่คล้ายๆอย่างพวกหุ่นยนต์กันดั้มอะไรพวกนี้เลยนะ <laughs> ร่างแบบอย่างเฟี้ยวเลยนะผมเห็นแล้วนะผมเบลคูยาเนี่ยส่วนลูกแก้วที่ใช้ในการสุ่มนับครั้งแรกเนี่ยจะฟรีนะครับผมครั้งที่สองเนี่ยร้อยห้าสิบครั้งที่สาม สองร้อยครั้งที่สี่ สองร้อยห้าสิบครั้งที่ห้า สองร้อยห้าสิบครั้งที่หก สองร้อยห้าสิบและครั้งที่เจ็ด สองร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าแล้วดูนะครับผมตัวหกดาวนะคุโรสกิอิจิโกะร่างนี้ก็เท่ๆนะครับผม นี่ผู้สังหารฮอลโลนะครับผู้สังหารอรันคานะครับผม ลด cool time นะครับถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหอย่างเท่ครับนี่ส่วนเบียคุยะนะครับผมสร้างความเสียหายมหาศาลให้ศัตรูทุกตัวที่โดนนะครับเท่ทั้งสองตัวแล้วไม่ต้องพูดมากอ่ะเดี๋ยวไปสุ่มกันเลยดีกว่าซึ่งอันนี้เนี่ยผมสุ่มฟรีไปแล้วนะจริงๆเนี่ยมันมีให้สุ่มฟรีอย่างละครั้งนะครับผมแบบลูกแก้วเดียวเนี่ยก็มีเหมือนกันนะแบบสุ่มครั้งเดียวเนี่ยก็มีให้ฟรีครั้งแรกนะแต่ผมสุ่มไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับผมผมจะสุ่มแบบสิบครั้งเลยครับสุ่มจนกว่าเพชรจะหมดนะครับผมย้ำนะครับสุ่มจนกว่าเพชรจะหมดหรือจะตันในการสุ่มครั้งที่เจ็ดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับไม่หมดเราไม่เลิกนะครับผม <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะครับใครอยากรู้ว่าผมจะเกลือหรือเทพแล้วแฮชแท็กกันเลยนะครับใครคิดว่าผมได้เกลือนะแฮชแท็กเกลือคิดว่าผมได้เทพแฮชแท็กเทพเลยนะฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งคนละทีด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมสิบทีแรกนะครับกดเลยครับปึ๊บ สุ่มเลยครับผมมาครับสิบทีแรกมันต้องได้ละ มันต้องได้ละถ้าได้นี่คือหยุดเลยนะบอกเลย <laughs> ดวงอาจจะดีเกินไปแล้วนะครับผมมาครับผีเสื้อบินล่องลอยไปแล้วนะครับ บินทะลาทะลาเล่นลมไปแล้วนะครับผมตัวอะไรครับจังหวะนี้สี่ดาวแน่นอนแหละไม่เห็นมีแสงอะไรเลย เอ้าห้าดาวเลยครับผมคูจิกิเบียคูยานะครับผม <laughs> เฮ้ยฟรีครั้งแรกห้าดาวนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับผมจะบ้ากะละมังนะครับ โอ้โหดวงดีอะไรขนาดนี้นะครับเฮ้ยมาอีกตัวเหรอยินดีต้อนรับสู่ X โอ้โหสี่ดาวนะครับผมยังอ่านไม่ทันจบเลยนะนึกว่าจะได้ห้าดาวนะฮะพูดเป็นเล่นนะผมได้เบียคุยาห้าดาวนะครับครั้งแรกเนี่ยเฮ้ย บ้าไปแล้วจะบ้ากะละมังมัตสึโมโตะรันงีคูนะครับผมนี่คุจิกิเบียวคุยาครับ ไปต่อครับตัวอะไรมาอีกแล้วครับผมข้าชอบเลนจิตอนยกมืออย่างแข็งขันตัวอะไรครับโอ้โหลูเคียนะครับตอนเป็นสมัยนักเรียนนะครับผมในการเรียนอยู่นะครับสี่ดาวนะครับผม มาไหมโอ้โหอิจิโกะร่างซัมเมอร์ครับนี่อย่างเท่ครับถือแตงโมนะครับมาแบบจินตลาบูลาบเลยนะครับ <laughs> ไปต่อครับผมตัวอะไรครับชุนซุยไปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับผมนี่โอ้โหรันงีคูนะครับผมไปทำอะไรมานะกลายเป็นคนสามหัวไปได้เออบ้าไปแล้วอิชิมารุงินนะครับสามดาวนะฮะ ไปต่อครับ อิจิโกะสามดาว เรียบร้อยครับผมสิบทีแรกนะครับไม่เจ๊งนะครับนี่ดูได้ห้าดาวนะครับเบียคุยะมาหนึ่งตัวฟรีๆเลยนะครับโอ้โหพระเจ้าช่วยนะครับอะไรจะดวงดีขนาดนี้นะครับผม <laughs> ครั้งแรกนี่ก็ดวงดีจัดๆแล้วนะครับมาครั้งที่สองนะครับสุ่ม step ที่สองนะครับทีที่ยี่สิบนะครับผมสาม สอง หนึ่งกดเลยครับ ไม่ต้องกลัวแล้วครับรอบนี้ขาดอิจิโกะอีกหนึ่งตัวนะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากได้ครบๆเลยนะครบทีมมันเลยอ่ะครบเซตในตู้กาชานี้เลยนะ <laughs> จะได้หรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันนะครับผม มาอีกแล้วตัวอะไร สงสัยอะไรในอดีตอย่างนั้นหรือ ตัวอะไรครับตัวอะไรครับโปรโมทอย่างนี้ต้องห้าดาวแล้วนานเกิน นานเกินตัวอะไร โอ้โหนี่แหละครับนี่แหละครับเห็นไหมล่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะมัตสึโมโตะรังงีคูนะครับห้าดาวนะครับห้าดาวครับผมไม่ได้รอเล่นนะครับโอ้โหดูครับร่างอย่างเท่เลยนะครับโอ้โหดวงดีกว่านี้มีอีกไหม <laughs> โอ้โหนี่ครับ เฮ้ยพูดเป็นเล่นได้ห้าดาวสองตัวเลยนะครับเห็นไหม นี่ได้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะดูครับโยรุอิจินะครับผมเฮ้ยได้ห้าดาวสองตัวเลยอย่างโหด เอาเรื่องแหละครับตอนนี้เนี่ยผมได้ห้าดาวอยู่ทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับผมผ่านไปแค่ยี่สิบครั้งเท่านั้นเองนะครับผม อ่าไปดูที่ครั้งที่สามสิบกันเลยดีกว่านะครับผมทีที่สามสิบนะครับสาม สอง หนึ่งรอบนี้เนี่ยอิจิโกะต้องมาหาผมแล้วนะบอกเลยนะถ้าไม่มานี่งอนเลยนะฮะ <laughs> มาครับมาครับอิจิโกะมาไว้ลูกอิจิโกะออกมาหาพ่อมาลูก ออกไม่ออกครับออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกมาโอ้โหนานขนาดนี้นี่รับรอง รับรองครับห้าดาวอีกหนึ่งตัวไป อีกหนึ่งตัวไปคูโรซากิอิจิโกะครับผม <laughs> โอ้โหครบทีมนะครับอย่างที่บอกไปไงห้าดาวนะครับหนึ่งตัวนะครับห้าดาวหนึ่งตัวนะครับผมเอ้า มาอีกหนึ่งตัวแล้วตัวอะไรครับ โอ้โหคุจิกิลูเคียนะครับผมนี่โอ้โห น่ารักจริงๆเลยร่างนี้ หลังนี้คูสามดาวนะครับไปต่อเลยครับผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ดวงดีไปแล้วนะครับผมนี่อูริวนะครับอูริว เอ้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วพูดจาวางท่าเป็นแล้วนี่โอ้ห้าดาวอีกแล้วครับผมคุโรซากิอิชินนะครับผมพ่อของพระเอกนั่นเองนะครับผม <laughs> ได้ห้าดาวอีกหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ห้าตัวแล้วนะครับห้าดาวเฮ้ยมาอีกหนึ่งตัวแล้ว ห้าดาวอีกหรือเปล่า ห้าดาวอีกหรือเปล่าโอ้โหสี่ดาวเท่านั้นนะครับผมลิซ่านะครับ ไปต่อครับอุ้ยมาอีกแล้วส่วนมากสีทองเนี่ยรู้สึกจะเป็น สี่ดาวนะครับผมจากที่ผมสังเกตมาแล้วโอ้โหเลสสื่อนะครับผมพอๆกับลางีคูเมื่อกี้เลยพวกนี้นี่มีสามหัวนะครับอันตรายนะต้องระวังนะครับผม <laughs> เล่นน้ำเยอะเนี่ยบอกแล้วอย่าเล่นน้ำนานนะครับ มาแล้วลางีคูสามดาวเท่านั้น เรียบร้อยครับผมได้ห้าดาวมาทั้งสิ้นอีกสองตัวนะเป็นทั้งหมดห้าตัวแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยโอเค ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเพิ่งสุ่มไปสามสิบทีเท่านั้นเองนะครับทีที่สี่สิบครับผมกดสุ่มเลยครับปึ๊บ มาไหมมาไหมรอบนี้ห้าดาวอีกหรือเปล่าครับ รอบนี้ต้องห้าดาวมาอีกหนึ่งตัวแล้วแหละมาผีเสื้อจงโบยบิน ไปครับโอ้โหไปครับโอ้โหยาวๆอย่างนี้ห้าดาวแน่นอนครับตัวอะไรต่อครับ โอ้โหอีจินอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้อยากปั้นเลย ไปต่อครับผมไปต่อครับโอ้โหนี่สี่ดาวแน่นอนครับถ้าประกายแสงเป็นสีทองเมื่อกี้นะครับแล้วมันก็จะมาแบบสั้นๆนะครับผมนี่เห็นไหมผมเริ่มดูเป็นแล้วนะครับ เลนจิสามดาว เฮ้ย อันนี้สี่ดาวหรือห้าดาวครับเมื่อกี้ไม่ทันมอง รอดูครับ ตัวอะไรนานขนาดนี้โอ้โหสี่ดาวนะครับผมฮานาทาโร่นะครับโอ้โหมุงมิงจริงๆนะครับใส่ชุดกวางนะครับ <laughs> อย่างเท่เลยนี่เบียคุยะสามดาวครับผม ไปต่อครับอันนี้สี่ดาวแน่นอนครับเป็นสีทองนะเมื่อกี้เรียบร้อยครับโมโมะ สีทองสี่ดาวอีกอ่ะอันนี้ ให้ผมเดาเลยนี่เป็นงานลูเคียครับผม ก็ได้ห้าดาวมาอีกหนึ่งตัวแล้วเป็นหกตัวแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีใครได้เยอะกว่านี้อีกไหมครับแชร์กันหน่อยนะคอมเมนต์มาหน่อยนะใครได้มากกว่าผมนะครับผม <laughs> ไปครับทีที่ห้าสิบครับผมกดเลยครับผมไม่รีรอครับ หมดเนื้อหมดตัวครับวันนี้ไม่หมดเราไม่เลิกครับไม่หมดเราไม่เลิกราชาเกลือมาทั้งทีนะครับต้องเอาให้สุดแล้วครับผม <laughs> มาครับโอ้โห รอบนี้เฮ้ย มีแววห้าดาวนะเพราะมันนานนะครับผม มีแววห้าดาวเลยโอ้โหสี่ดาวเท่านั้นนะครับซาจินนะครับผมอันนี้ก็สี่ดาวอ่ะเมื่อกี้เป็นสีทองนะครับอันนี้สี่ดาวแน่นอน ตัวอะไรครับผมฮานาทาโร่อีกแล้วนะครับสี่ดาวแน่นอนอันนี้ยินดีต้อนรับสู่อะไรอะโอ้โหสี่ดาวครับผม ไปต่อครับสามดาวครับไปอย่างรวดเร็วแล้วครับผมไม่รอช้าแล้วผมเริ่มหงุดหงิดแล้วครับผม <laughs> สี่ดาวมันเริ่มออกเยอะแล้วนะครับผมโอ้โหนี่ก็สี่ดาวครับ จูชิโร่นะครับผมสี่ดาวอีกแล้วโอ้โหสี่ดาวออกเยอะมากๆนะครับผมนี่ก็สามดาว โอ้โหสามดาวโอ้โห ฟูจิกิลูเคียนี่ยังเขายังชั่วหน่อยนะครับมีหัวเดียวนะครับผม <laughs> ไม่เหมือนพวกลางีคูพวกเลสสื่อนะครับหัวเยอะไปหน่อยอันนั้นเล่นน้ำเยอะนะครับผมอ่าก็เรียบร้อยนะครับรอบนี้เนี่ยไม่ได้ตัวห้าดาวเลยนะครับสรุปเจ๊งนะครับรอบนี้ไม่น่าพูดเลย <laughs> โอเคทีที่หกสิบนะครับผมเขาจะเขียนว่าการันตีตัวละครห้าดาวนะครับไฮไลท์นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่านะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งผมกดเลยครับผมสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม ดูครับได้ตัวอะไรครับ ดูฮะตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับผีเสื้อบินตัวเดียวด้วยนะครับรอบนี้บินเดี่ยวเลยนะครับ มาฮะลุ้นเลยครับตัวอะไรครับ ไอเซนคือศัตรูของพวกเรา ตัวอะไร ตัวอะไรโอ้โหฮิราโกะชินจินะครับผมเอาเรื่องครับเอาเรื่อง ตัวอะไรมาอีกแล้วโอ้โหซาโดนะครับอันนี้สี่ดาวแน่นอน ไม่ต้องลุ้นเลยโอ้โหแต่เท่มากเลยอะชูเฮนะครับ อันนี้ก็สี่ดาวอะ นี่รันงีคูอันนี้ก็สี่ดาวอีกเอ้า งินอันนี้ก็สี่ดาวอีกอะอ๋อไม่ใช่สามดาวครับผม <laughs> นี่ก็สี่ดาวอีกอะ นี่กิมจอนะครับผมสี่ดาวอีกอะสีทองเมื่อกี้ อ่าถูกต้องนะครับเฮ้ยอันนี้ห้าดาวครับเห็นแวบๆเมื่อกี้สีออกสีม่วงๆชมพูชมพูนะครับ นี่ไงคุโรซากิอิจิโกะนะครับมีตัวเอาไปอัพท่าไม้ตายแล้วนะฮะ <laughs> แจ่มแจดำแจ่มว้าวเลยนะครับผมโอ้โหอิจิโกะถือแตงโมอีกแล้วมาครับโอ้สิบทีนะครับผมรอบนี้เนี่ยก็ได้มาเพิ่มอีกสองตัวนะครับเป็นทั้งหมดแปดตัวแล้วนะครับผมสำหรับห้าดาวตอนนี้นะครับโอ้โห มีอะไรที่ มันได้ยากมากกว่านี้อีกไหมโอ้โหนี่มันได้ง่ายเกินไปอะครับทุกคน <laughs> ขอขิงเนอร์ขอขิงเนอร์มันได้ง่ายเกินไปอะครับ อ่ะสุ่มเลยครับผมทีที่เจ็ดทีสุดท้ายนะครับผมเห็นเขาว่าสุ่มได้ไม่จำกัดสุ่มได้ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวลองดูครับ กดสุ่มไปเลยนะฮะปึ๊บมาครับผม มาครับ มาครับโอ้โห จิโอเวก้านะครับ ตัวอะไรครับอิโนอุเอะครับผมชุนซุยครับไปเรื่อยๆครับ โอ้โหยังไม่มีห้าดาวออกเลยครับอันนี้สี่ดาวครับ สี่ดาวครับอือสามดาวอือหือไม่ออกเลย อันนี้ก็สี่ดาวครับอือห้าดาวยังไม่ออกเลยนะครับ ยังครับยังอีก ยังไม่ออกอีกนะครับผม <laughs> โอ้โห นี่ก็ได้แค่เท่าไหร่ สี่ดาวนะครับ รอบนี้ถือว่าเจ๊งเลยนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่ถือว่าเจ๊งนะครับ ได้ห้าดาวมาทั้งสิ้นแปดตัวเลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะนี่เดี๋ยวพาไปดูครับผม แต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ นี่ที่ได้มานะครับผม <laughs> อย่างเท่เลยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับหลายตัวเลยนะครับ ชินจินะครับอิจิโกะนะครับผมโอ้โหเท่เลยอ่ะเดี๋ยวลองเข้าด่านสักด่านหนึ่งดิอยากเห็นตัวจริงๆของมันนะว่าจะเท่หรือเปล่านะ อ่านี้เนี่ยผมก็ลงมาลงประลองเล่นๆอยากเห็นตัวเฉยๆนะครับพลังก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับนี่ โอ้โหเท่อยู่นะครับ เท่ใช้ได้อยู่นะครับโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ปั้นนะครับ ยังพอได้ตีสองสามทีนะครับไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะเห็นไหมเลเวลหนึ่งนะครับอ้าเอาเรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปรีวิวตัวละครทีเดียวแล้วกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ